สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศและก็ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มาพ้อกันอีกพี่น้องกับมาทักทายกันช่วงใกล้สิเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาคุยบ่โดนดอกพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุญาตโชว์หัวล้านๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อโชว์ความ อุบาทว์จักหน่อยพี่น้อง ผมยังบ่ทันได้ยาวพี่น้องไป บวชให้แม่ช่วงเดือนที่แล้วแม่เสียเนาะพี่น้องเนาะก็เลยผมยังบ่ได้ยาว โชว์จักหน่อย <laughs> มื้อนี้ก็มีเรื่องราวประทับใจนำพี่น้องเนาะพอดีได้เข้าไป เบิ่งทางเพจยายไลทางช่องทางยูไอ้ Facebook ยายไลเนาะเราได้โพสต์พี่น้อง โพสต์ไอ้มี FC พลังเงียบ จากพุ่นล่ะพี่น้องทางประจวบคีรีขันธ์บ่พี่น้อง เพิ่นได้ โอนมาลัยมาให้อีหล่า โอนมาลัยสำหรับ ไว้ให้มาลัยอีหล่ามื้อเปิดฤดูกาลหรือมื้อเปิดวงนะพี่น้องเนาะ เพิ่นโอนมาให้อีหล่า สองหมื่น บาทพี่น้อง สองหมื่น บาท แล้วก็ให้แล้วก็ให้ยายไลอีก หนึ่งหมื่น บาทพี่น้อง โอ้สุดยอดเนาะดีใจนำเนาะพี่น้อง น่าประทับใจอีหลีพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ได้โอ้ได้แชร์อยู่โพสต์ผมก็ได้แชร์อยู่พี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้อง FC อีหล่านี่ มีทุกภาคอีหลีพี่น้องภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานมีเบิดซุมุมซุแก่อะไรอย่างนี้ นับแต่สิหลายไปหน้าเต็กพี่น้อง สิหลายไปหน้าเต็ก FC อีหล่านี่อยู่ไปโดนโดนไปแฮ่งสิหลายคัก FC นี่ นับหน้าแฮ่งสิหลายไปเรื่อยๆบ่ต้องพูดถึงเรื่อง ต่อไปเงินหมื่นบ่ต้องเว้าถึงเลยมีแต่หลักแสนหลักล้านเนาะกับอีหล่าต่อไปนี่ มื้อเปิดวงปิดวงมีแต่หลักแสนหลักล้านเลยเงินหมื่นเอาไว้ทีหลังเลยซุมื้อนี้ต่อไปนี่ คน FC มันหลายพี่น้องมันโอนมัน มันหลายขึ้นซุมื้อมัน หลายคนน่ะมันเป็นหลักล้านน่ะโอนมาผู้ละสิบละห้ามันก็เป็นเงินหลายเดะพี่น้องเอ้ย เออ คิดง่ายๆโลดเนาะมันหลายคือ FC หลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็ ยอดมาลัยยอดหยังก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซุปีซุปีล่ะพี่น้อง แฟนคลับ FC เพิ่นก็ เบิ่งอยู่ตลอดซ้อมอยู่ตลอดล่ะพี่น้อง FC พลังเงียบเพิ่นก็ให้กำลังใจแม้ถึงเพิ่นสิบ่ได้ออกสื่อออกหยังเพิ่นก็ ให้กำลังใจอีหล่า support อีหล่าตลอด เออโอนมาหลอกมาลัยมาให้อยู่ตลอด ผู้มีน้อยก็โอนน้อยผู้ มีหลายก็โอนหลายผู้โชคผู้หมานำเพิ่นก็โอนมาหลายๆเออสุดยอดอีหลีพี่น้อง แต่ตอนนี้นี่มาลัยเปิดวงอีหล่าคือได้ ย่าไล่โพดได้สามแสนแล้วมั้ง น่าจะสามแสนกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำอีหล่า เออ น่าจะเรื่องล้านนี่คือสิบ่มีปัญหาเลยพี่น้องหลักล้านนี่บ่มีปัญหาแล้วสำหรับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะ สิจักล้านก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องแต่แต่ถ้าปิดฤดูกาลก็สี่ล้านกว่าแล้วเปิดแต่ก็สิหลักล้านคือกันล่ะพี่น้องอืม ก็รอชมรอติดตามรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจอีหล่าต่อไปเฮาก็ได้ เฮาเป็น FC เฮาก็แค่มา โปรโมทมาคุยใน มุมมองของเฮาล่ะ อ่า FC มา คุยสู่ฟัง บางเพิ่นบ่ทันไปเห็นเนาะเฮาก็มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมีเรื่องราวก็ประมาณนี้ล่ะมาคุยสู่พี่สู่น้องฟัง ก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เข้ามาชม คลิปให้หนุ่มภูลังกาเด้อเออ เว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยอาจสิเว้าติดๆขัดๆก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ